เอมิเลียโน มาร์ติเนส ผู้รักษาประตูทีมชาติอาร์เจนตินาล้อเลียนคีเลียน เอ็มบัปเป้ด้วยการนำตุ๊กตาที่แปะด้วยใบหน้าของเอ็มบัปเป้ขึ้นรถแห่ฉลองแชมป์โลก ก่อนหน้านี้มาร์ติเนสและเอ็มบัปเป้มีประเด็นขัดแย้งกันมาตั้งแต่ก่อนฟุตบอลโลก 2022 จะเริ่มต้นขึ้น หลังจากที่เอ็มบัปเป้เคยให้สัมภาษณ์ว่าทีมจากยุโรปมีดีกว่าทีมชาติจากอเมริกาใต้ เนื่องจากการเล่นกับทีมชั้นนำมาโดยตลอด โดยมาร์ติเนสก็ได้ออกมาตอบโต้เอ็มบัปเป้ด้วยการให้สัมภาษณ์กลับไปว่าไม่รู้เรื่องฟุตบอลมากพอและนักเตะในอเมริกาใต้หลายคนก็ค้าแข้งในยุโรป ต่อมาหลังจากจบเกมรอบชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่อาร์เจนตินานั้น สามารถเอาชนะจุดโทษทีมชาติฝรั่งเศสไปได้ 4-2 ทัพฟ้าขาวก็ได้มีการฉลองกันในห้องแต่งตัว โดยได้มีการร้องเพลงขอจงร่วมยืนไว้อาลัยเป็นเวลา 1 นาทีให้กับเอ็มบัปเป้เพื่อเป็นการเอาคืนที่เคยมีการล้อเลียนหรือมองข้ามพวกเขา ล่าสุดในวันที่ 20 ธันวาคม 2565 ทัพฟ้าขาวได้มีขบวนแห่ฉลองแชมป์โลกที่กรุงบัวโนสไอเรสและมีการจับภาพมาร์ติเนสนำตุ๊กตาทารกที่แปะหน้าของเอ็มบัปเป้ขึ้นไปฉลองบนรถด้วย แต่ก็ไม่ได้มีการยืนยันว่าเจ้าตัวนั้นเป็นคนทำขึ้นมาเอง หรือมีแฟนบอลหยิบยื่นให้ในช่วงที่มีการเฉลิมฉลองนั่นเอง